ลำดับถัดไปค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานด้านบนเวทีค่ะ เชิญท่านประธานด้านบนเวทีนะคะเพื่อประกอบพิธีนะคะถวายเครื่องราชสักการะค่ะ เชิญทุกท่านยืนขึ้นค่ะ เรียนเชิญท่านประธานนะคะเปิดกรวยดอกไม้สดค่ะ ถวายเครื่องราชสักการะค่ะ ถวายพานพุ่มดอกไม้สด ลำดับถัดไปค่ะกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า นายกำพลสิริรัตนนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยประสงค์นิกรชาวจังหวัดอุบลราชธานี ประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทหารตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้าคหบดีนักเรียนนักศึกษาประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้มาชุมนุมพร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ขอถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2566 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้มาประชุมพร้อมกันในที่นี้ ล้วนมีจิตโสมนัสและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ได้มาประชุมพร้อมกันในที่นี้ ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาททรงมีพระวิริยะอุตสาหะและพระปณิธานอันแน่วแน่ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้วยพระราชหฤทัยเต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์อยู่ในดวงใจของประสบนิกรชาวไทยตลอดมา ในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2566 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอถวายพระพรชัยมงคล ขออำนาจผลบุญแห่งปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ได้กระทำไว้ พร้อมทั้งแห่งอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และบารมีแห่งพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลให้ใต้ฝ่าละออง พระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพาธและอุปัตวันตรายทั้งปวง ขอพระองค์ทรงพระเจริญมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญเป็นนิจ ขอทุกสิ่งจงสำฤทธิ์ดังพระราชหฤทัยปรารถนา เป็นมิ่งขวัญของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตราบจิรัติการเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านประธานค่ะ ที่ผ่านไปก็เป็นพิธีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2566 ค่ะ ค่ะลำดับถัดไปนะคะจะเป็นพิธีเปิดโครงการวันรักการอ่านอนุรักษ์มรดกไทยเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ค่ะลำดับถัดไปค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านกันตพลสุขสงฆ์นายอำเภอวารินชำราบกล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีค่ะ
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี แทนผู้ว่าราชการจังหวัดในวันนี้ กระผมนายกันตพลสุขสมนายอำเภอวารินชำราบ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนท้องถิ่น พี่น้องประชาชนชาวอำเภอวารินชำราบ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้มาในวันนี้ ด้วยความเคารพอย่างมั่นคงและก็สูงยิ่ง ถือเป็นเกียรติของพี่น้องชาววารินชำราบเป็นอย่างมาก ที่ท่านได้มาในเมตตาในวันนี้ โดยเฉพาะงานมหามงคล วันรักการอ่านอนุรักษ์มรดกไทย เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2506 ด้วยความยินดียิ่ง สืบเนื่องจากกศน.อำเภอวารินชำราบ สถานที่จัดงานในวันนี้เป็นสถานที่ที่ทุกส่วนราชการได้มีความร่วมมือร่วมใจกันในการดำเนินการ ซึ่งถือว่าเป็นห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีแห่งที่ 6 แห่งเดียวของจังหวัดอุบลราชธานี จาก 108 แห่งประเทศในปัจจุบัน ซึ่งได้ดำเนินการเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2535 ตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่พระองค์ท่านทรงมีพระชนมายุ 36 พรรษา เพื่อเป็นสถานที่ให้ประชาชนพี่น้องชาววารินใกล้เคียงในจังหวัดอุบลราชธานีมาร่วมกันนะครับ ในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้นำสู่การจัดงานในการรักการอ่านในวันนี้ วันนี้กระผมนายอำเภอวารินชำราบได้นำทีมหัวหน้าส่วนราชการปศุสัตว์ก็ดีนะครับ พัฒนาชุมชนก็ดีและหลายส่วนราชการนะรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้แทนผู้นำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะมาร่วมในการพิธีลงนามถวายพระพรพระองค์ท่าน แสดงออกถึงความจงรักภักดีในฐานะพระสงฆ์นิกรแห่งราชวงศ์จักรี และเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ และร่วมแสดงความยินดี ต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ด้วยความเคารพอย่างมั่นคง กระผมขอนำเรียนว่าอำเภอวารินชำราบ ของเรามีของดีเมืองวารินเป็นที่ภาคภูมิใจ ของคนวารินมากมายหลายๆด้าน ดังคำฝันที่ว่า ศรัทธามั่นคงหลวงปู่ชา มีปลาแซบหลาย มากพันไม้ดอกบ่งบอกวัฒนธรรม ซึ่งจะเห็นได้ชัดในเรื่องของการจัด กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของมากพันไม้ดอกที่ตำบลโนนผึ้ง ซึ่งในวันนี้เราได้เอากิจกรรม ที่เป็นที่ภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่น การอนุรักษ์มรดกไทย จากทั้ง 16 ตำบล ร่วมกับงานสภาวัฒนธรรม หัวหน้าส่วนราชการในการจัดนิทรรศการและก็นำสินค้ามาแสดง เพื่อท่านได้ รับชมและรับทราบถึงความ เป็นเมืองของวาริน ได้เป็นอย่างดี สื่อสารให้ทราบว่านี่คือวารินได้อย่างเยี่ยม ยอดของกิจกรรมในทุกกิจกรรมที่มาแสดงในวันนี้ถือเป็นส่วนหนึ่ง ของหัวใจ ของพี่น้องของชาวอำเภอวารินด้วยความเคารพสุดท้ายนี้กระผม ในนามของตัวแทนส่วนราชการพี่น้องประชาชนทุกคนที่มาอยู่ที่นี่และที่อยู่ใน พื้นที่ต่างตำบล ขอต้อนรับท่าน ด้วยเกียรติอย่างมั่นคงในฐานะท่าน เป็นประธานในวันนี้ในงานมหามงคลและการเปิดกิจกรรมรักการอ่านอนุรักษ์มรดกไทยในวันนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านนายอำเภอวารินชำราบนะคะ เชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ นั่งลงได้ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านทัศพลเรืองสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี กล่าวรายงานการจัดกิจกรรมโครงการต่อท่านประธานในพิธีค่ะ
โอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านผู้บริหารกศน.อำเภอทั้ง 25 อำเภอเชิญด้านหลังท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานีเรียนเชิญครับ
เรียนท่านกำพล สิริรัตนนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานในพิธีที่เคารพ กับผมนายทัศพลเรืองสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี ในนามคณะกรรมการดำเนินการจัดงาน วันรักการอ่านอนุรักษ์มรดกไทย เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2566 ขออนุญาตกล่าวรายงานถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ ของการจัดกิจกรรมเพื่อโปรดทราบพอสังเขปดังนี้ เนื่องในวันที่ 2 เมษายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่านทรงเป็น วิจิตรศิลปินในฐานะที่ทรงเป็นศิลปินผู้มีอัจฉริยภาพ หลายสาขาเป็นที่ยอมรับและประจักษ์ชัดในวงการศิลปวัฒนธรรม และงานด้านส่งเสริมการอ่านให้ประชาชนอ่านออกเขียนได้ มีนิสัยรักการอ่าน รัฐบาลจึงกำหนดให้วันที่ 2 เมษายนของทุกปี เป็นวันรักการอ่าน อนุรักษ์มรดกไทย สำนักงานกศน.ได้สนองพระราชดำริ และพระปณิธานแห่งเจ้าฟ้านักอ่านของไทย โดยมีนโยบายส่งเสริมการอ่านแก่ประชาชนทุกช่วงวัย เพื่อพัฒนาให้คนไทยมีความสามารถในการอ่าน มีนิสัยรักการอ่านมากขึ้น และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี แห่งแรกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 จนถึงปัจจุบัน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ท่านที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ นานับประการ รวมทั้งเพื่อเป็นการอุปถัมภ์ค้ำชูในการส่งเสริมงานด้านศิลปวัฒนธรรม และการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน สร้างความตื่นรู้เกี่ยวกับพระราชดำริความเป็นมาตลอดจนคุณค่า ของสารานุกรมไทยให้นักศึกษา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอนุรักษ์ มรดกไทยด้วยการแสดงศิลปะดนตรีพื้นบ้านอีสาน และส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติ ภูมิปัญญาท้องถิ่นแหล่งเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอุบลราชธานี และศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยทั้ง 25 อำเภอ ร่วมกับอำเภอวารินชำราบ สภาวัฒนธรรมอำเภอวารินชำราบจึงได้จัดโครงการวันรักการอ่านอนุรักษ์มรดกไทย เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2566 ขึ้นในวันนี้ ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมด้านศิลปะวัฒนธรรม มากมายอาทิการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการส่งเสริมการอ่าน นิทรรศการของดีภูมิปัญญาท้องถิ่นจากทั้ง 16 ตำบล และกศน.อำเภอ กลุ่มโซน 4 การแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนระดับจังหวัดจากกศน.อำเภอทั้ง 25 แห่ง การแสดงกิจกรรมอนุรักษ์มรดกไทยจากสภาวัฒนธรรมอำเภอวารินชำราบและตัวแทนกศน.อำเภอทั้ง 5 กลุ่มโซน ตลอดจนจัดให้มีการแข่งขันประกวดเพลงลูกทุ่งหมอลำเพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ท้องถิ่นอีสาน กิจกรรมทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้รับความร่วมมือและความอนุเคราะห์จากหลายฝ่าย ทั้งผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการของอำเภอวารินชำราบ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ทหาร ตำรวจ คณะครู อาจารย์ นักศึกษากศน.และประชาชนทุกหมู่เหล่า ที่ได้ ให้การสนับสนุนการจัดงาน และเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างดียิ่ง กับผมในนามของคณะกรรมการจัด งานขอขอบคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลา อันสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานภูมิปัญญาท้องถิ่น อนุรักษ์มรดกไทยประจำปีพ.ศ. 2566 และ ให้โอวาทและเปิดงานโครงการวันรักการอ่านอนุรักษ์มรดกไทย เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2566 ตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ
ลำดับถัดไปนะคะเป็นการมอบเกียรติบัตร ภูมิปัญญาท้องถิ่นอนุรักษ์มรดกไทยและผู้ร่วมจัดงานวันรักการอ่านอนุรักษ์มรดกไทยค่ะ ลำดับแรกนะคะท่านกันตพงศ์ สุขสงฆ์นายอำเภอวารินชำราบค่ะ สภาวัฒนธรรมอำเภอวารินชำราบดร.ณัฐนิชาเพิ่มทองอิน โดยท่านผู้อำนวยการนิคมทองพิทักษ์ค่ะ รองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอวารินชำราบค่ะ